ดีกว่านะครับพี่นี่เอ้ยกูเอาแทงมา
ดีกว่าไป เผื่อต้อง fail เผื่อ fail
ให้กูแทงมา
เผื่อ fail เผื่อ fail เออเผื่อ fail
กูจะใช้กลหรือใช้ซองดีวะ เอ้ยยังไงเอาแทงมาขนาดนี้ก็ซองเลย
ใช่เลยใช่ใช่เลย แป๊บนึงนะ ด่านนี้ต้องมี เอสเซ
มินมึงดูลนๆจังวะ วันนี้ดูแปลกๆวันนี้ดูแปลกๆพูดมากปกติ
ลนอะไร อ้าวกูบอกแล้วไง รู้สึก stealth มา
เออแต่ทำไมของกูมัน11วะ
ปืนมึงอ่ะ
ปืนไหน
นี่ของกูไอ้สัตว์โคตรเท่75
ปืนกลอ่ะ
เดินไปเขา
อยากรู้ไหมทำไม
กูเจอได้สัตว์
ของกูโกงกว่ารู้ไหมทำไม
ทำไมอ่ะ
ของกูมี พานพับปืนไง
อ๋อเออว่ะ
แล้วมี stealth barrel ด้วยมีไหมพี่รัฐมีไหม
เกียร์ไงควาย
เสร็จแล้วกูเสร็จแล้ว
ไม่มีสักอย่าง
เผื่อ fail
กูเอาซองมาหมดเลยพวกมึงยังมีมีดกันไอ้เหี้ยกูมีแต่เอาปืนตี
เงาแบบพี่รัฐเดี๋ยวพี่รัฐ
กูไม่รู้กูซื้อ DLC มา
แล้วมันกดได้แล้วไอ้
เดี๋ยวนะ
9 บาทเอง
ห่า
มึงเอาปืนบอกดิ
ฮะปืนบวก
กูว่ากู fail แน่เลยวะเดี๋ยวกู
ปืนกลนะนะ
stealth เองก็ได้อยู่ stealth ใน เอาไปบวกเลยเอาไปบวกเลย
กูลองเอาซาไนมาใช้ได้ปะ
แน่ใจว่าจะเอาด่านนี้ยาวสไนที่ใกล้เยอะนะ
กูไม่รู้ด่าน
อ่ะแล้วแต่ไม่เป็นไร
ใกล้ๆกูก็เล่นซาไนได้ปะ
เย็ด
ให้กูปืนบวกใช่ปะ
เอองั้นแหละเอาไปเลยอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
งั้นกูกอดเธอถ้าอย่างนั้นอ่ะ
เออก่อนเลยกู stealth เอง
ปืน อ่ะ
ไม้เบสบอลในครัวทำไมมึงมีของเยอะจังวะ
มึงไม่ join community ฟิป ยังไม่ได้บอกอะว่ากูเคยบอกไปแล้วนะ
เออเคยบอกไปแล้วกูยังไม่ได้ทำ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะไว้อยู่นั่นแหละอยู่นิ่งอยู่นิ่ง นั่นแหละ
มันต้องไปคุยหาอะไรกันตอนนั้น
ไปหาที่ยืนหลบนะ
แดนกันทั้งผับ
อยู่นิ่งอย่าเข้ามาข้างหน้านะเว้ย
กูใส่หน้ากากเลยนะ
อย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่ใจเย็น
รีบเหรอเฮ้ย
ปัญหาคือด่านนี้มันมี safe สองที่อะ
กูบอกเลยตัวกูใส่ไม่ใส่ไม่ต่างกันหรอกเดินไปยังไงก็รู้
หนึ่งเลย safe สองที่
โอ้แล้วถ้าเกิดมึงเดินไปยังไงก็รู้ว่ากูคืออะไร
หนึ่งอะด่านนี้มันมี safe สองที่ไง
ปิ๊บมึงกับกูไม่ต่างกันอยู่ดีๆกูก็ใส่เกราะแน่นชุดมาเหมือนมึงอะ
กูแน่นชุดกว่ามึงอีกกูแน่นชุดสุดท้ายเว้ย
เดี๋ยวมึงเลือกโหมดไหนมาเนี่ย
กูแน่น ฮะอันสุดท้ายไหน
ไม่รู้ดิ
นี่มึงเลือกระดับไหนมา
มันมีแต่อันรองสุดท้ายแล้วสุดท้ายมันนี่ไม่ใช่เหรอ
overkill
โอ้คิวเร็ววะ เดี๋ยวนะเช็คทางก่อน
เอา overkill มาลืมดู
โหยากว่ะ ยี่กามันยืนปิดรูเลยอะ
มึงต้องหาทางล่อกาดอะเดินเดินเดินยังไงก็ได้ให้มันเดินมาข้างนอกแล้วตึกปุ๊บมันข้างนอกอะ
มันรอไม่ได้มันรอไม่ได้ ทำหนึ่งนะหาทางอยู่
เป็นเกมที่โคตรใช้ทีมเวิร์กเอาตรงๆเกมนะ
ต้องเช็คการ์ดเขา ต้องใช้เช็คการ์ดข้างบนด้วย
ปิ๊บเอ้ยมีไรข้างหลัง
รู้แล้วข้างบนแม่งงตีนเฮียแม่งมองทะลุกระจกเข้าไปข้างในไอ้สัตว์
ปิ๊บมึงไปอยู่ไหนเนี่ย
กูเดินเล่น จำได้ไหมที่เล่นด่านเดียวกันแล้วกูเดินเข้าไปปุ๊บ
แม่งต้องหาคีย์การ์ดว่ะ
detect เลย
ได้ก็ถ้ามันไม่ยืนไปยืนคุยก่อนมันจะ detect ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงกูว่าแล้ว เอาเข้าเลย
เข้าทางหน้าต่างนะพี่รัต
เข้าไหนก็ได้เข้าเลย
ใส่หน้ากากแล้วนะ
แล้วแน่ชุดมาแน่นอนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ยิงแม่งดิ ดี ว่าแล้วมันต้องเฟลเหี้ย คิดดูไอ้กาดยืนอยู่เงี้ย เนี่ยกาดยืนอยู่เงี้ยพี่ เนี่ยยืนนิ่งๆอย่างเงี้ยแล้วออกไม่ได้ด้วย
จ่อเลยจ่อเลย
เจาะเลยนะ
เอาเลยจอเลย เดี๋ยวหาคีย์
คีย์การ์ด
แล้วกูไม่ได้
การ์ดกันก่อน
คีย์การ์ดคีย์การ์ดได้ละหนึ่งอัน
เอาเทคนิค
ไปเปิดห้องไหนดีวะ
หาคีย์การ์ดออกมาดิ
ไปเปิดห้องนี้เปิดห้องนี้เปิดห้องนี้
ปิ๊บมาเปิดข้างบนปิ๊บ
เปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้เปิดตรงนี้ดีกว่าเปิดตรงนี้ดีกว่าตรงนั้นเดี๋ยวเอา ECM เจาะเอา
งั้นกู
เฮ้ยเฮียว่าแล้วกูลืมเปลี่ยน skill แน่เลย อ๋อถูกแล้วถูกแล้ว ไม่เป็นไรเราไม่กลัวแน่นชุดเว้ย
มึงมีปลุกกูนี่
ไม่มีเว้ยเซไอ้นี่
ใครมีเอาระเบิดมา
นี่โกดอันนี้โกด
ใครเอาระเบิดมา
ทำไมจะเปิด safe เหรอเจาะดีกว่าไป
ไม่ได้เอามา
เออจ่อเลยเหรอ
ไม่มีอ่ะไม่มีใครเอา safe อ่ะ
ไม่ห่ารอไป300 วิ
กูเจาะเลยนะ
พี่รัฐเอาเทคนิคเดี๋ยวนะพี่รัฐเอาเทคนิคมาป่ะ พี่รัฐเทคนิคมาป่ะ
ฮะไม่ได้เอามา
เอา skill อะไรมาวะ skill ghost เหรอ
กูเอาโค้ดมาบอกให้กูเปลี่ยนข้างในอ่ะมันเลยเปลี่ยน skill ไม่ได้
วัดโลด อุ้ยเหี้ยฟารุดาของแท้ไอสัตว์เอ้ยไรเดอร์สองตัว
โดนอะไรวะ
ไรเดอร์สองตัว
อุ้ย
หนึ่งอะ
หลับเลยกูไอ้เหี้ยไรเดอร์สองตัวตรงกู
กูเกลียดโล่แม่งยิงไม่ได้อะ
ชี้มาหน่อยชี้มาหน่อย
นอนแบบนอนยาวๆอ่ะ
เฮียโยนติด
กูเกลียดโล่ช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย5 4 3 2เฮ้ยทำไมอย่างเงียบดิสัตว์
มาแล้วมาแล้ว ฟิปยิงดิฟิป รัดพี่รัดออกมาพี่รัด
กูหาพวกมึงไม่เจอพวกมึงอยู่ไหนกัน
พี่รัดช่วยยิงหน่อยตรงกูหน่อย อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
โอ้ยโดนช็อตช่วยด้วย
นั่นไงโดน
โอ้ยโดน Rider Kick ช่วยด้วยโดน Rider Kick
ไรเดอร์
ว่าแล้วกูต้องเฟล
มีไหม
ช่วยเลยฟิปช่วยเลย
บอดช่วยละ
ไหนว่า taser หามเจอ
เอาเฮ้ยไม่ได้ไปหยิบไปนั่นด้วย
แบม
เอาระเบิดมาเหรอ
กูมีระเบิดอยู่แล้ว ซื้อเดลซีมานี่หว่า
เฮ้ยหยิบถังเตอร์ไมต์กันมายังอ่ะ
ออกไม่ได้วะ มี skill จำ
เดี๋ยวกูออกไปเอาฮะ
มาแล้วมาแล้วไม่ต้องละ อยู่ข้างในแหละ
มาถึงเวลาตั้งป้อมแล้วลูก เพื่อนเราโดนช็อตอยู่เหรอ
อุ้ยหลบทัน ถ้าแน่นชุดมาบอกนะ มีวิธีสู้
ยังไงวะ
เออเถอะนะ ไม่มีกี่เซฟวะเนี่ย
มันมีที่ให้วางถังสองที่อ่ะมีตรงนู้นกับตรงที่มึงวางอ่ะ
วางทีหนึ่งเลยวางทีหนึ่ง
กูว่านะเว้ยเมื่อกี้ ถ้าจะ stealth เข้ามานะเว้ยเข้าทางหน้าต่างข้างเมื่อกี้ดีกว่าว่ะ ตรงที่ให้กูไปยืนรออ่ะมันเดินขึ้นไปข้างบนเจอห้อง
มัน stealth ไม่ได้
security ได้เลยอ่ะ
มันเจอก็จริงอ่ะแต่ว่ากาดมันเดินวนตรงนั้นไง
ฮะคนนั้นมีการ์ดอยู่ด้วยเหรอ
มี
ไม่เจาะไปเลยวะห้องอ่ะ
จอดทำไมอ่ะมีห้องวงกล้องวงจรปิดไม่เหรอห้องนั้นอ่ะ
อุ้ยอุ้ยโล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  จอดเลยจอดเล่นไปเถอะเสียเวลาอุ้ย
โอ้ยช่วยด้วยโลกระสุนกูหมด
โอ้เกือบนอนกู
กูตาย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  อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยอย่ายิงกูนะเว้ย ยิงโล่ตรงกูดิ เฮ้ยเฮียนั่นชุดมาแล้ว หลบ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  รอมาที่ใกล้รอมาที่ใกล้เออเดี๋ยวนายเชื่อกูเลย
เล่นชุดตรงไหนวะ กูถามว่าทำไงกูจะได้ช่วยได้
ไม่มันเป็น skill Ghost
อ้าวเหรอ มึงจะสะกดจิตมันว่างั้น
ไม่ได้สะกดไม่ได้ ยิงเคลียร์นี่นี่
ไอ้เหี้ย taser ไอ้สัตว์ ไปสไนช่วยหน่อย
ไม่ตายไม่ตายเดี๋ยว
แบบนั้น restart ดิว
เฮ้ยเหี้ยดิวอยู่ชั้นสองอะใครคุมดิ
เดี๋ยวมึง
ริวชั้นสองช่างเถอะ
เดี๋ยว
ห้องเหมือนกับห้องข้างล่างอ่ะ
นั่นชุดแม่งเดินไปไหนแล้ววะ
โอ้ย ไอหา taser taser อีกแล้ว
จอข้างล่างพอข้างบน
taser
เมื่อกี้
ไม่ต้องเจาะ
อีกแล้ว
กูตกใจมิไรนึกว่าไรเดอร์แม่งวิ่งมาหากู
ตัด taser ยิงแม่งเยอะๆได้
ไรเดอร์อะไรจะเหมือนสไลเดอร์แมนขนาดนี้ เห็นหน้ากากกูยังเหมือนสไลเดอร์แมนจน
ไหนว่าหน้ากากเป็นไงวะ
ข้างหลัง
ไอ้เหี้ยข้าง
ครับ
ทำไมหน้ากากมันเย็บขนาดนั้น
บนแม่ง เยอะสัตว์อ่ะ ไม่ได้เอากล่องฮิวมาเหรอมิน
ไม่ได้ไม่
เฮ้ยแล้วกูดันเอากล่องฮิวมาไอ้สัตว์ไม่ได้เอากระสุนมา
เป็นไรไม่เป็นไรมีกระเป๋ากระสุนอยู่แล้ว กระสุนวิ่งเก็บมันก็ได้เดี๋ยวนั่นชุดแม่งเดินไปไหนแล้ววะ ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ รับซ่อมไป อยู่ในครัวเนี่ยข้างหลังปิดแล้ว
อ้าวเฮ้ยโอ้โหแม่งปาแฟดใส่กูยิงประชาชนเลยเฮีย
ยิงไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
กูข้างบนเยอะว่ะดิวแม่งเสียนั่นไง ไรเดอร์ ฟักล่ะ ไรเดอร์แม่งกระโดดชาร์จกูเลยฮะ
เพื่อนช่วยอยู่ไหม
อยู่ช่วยอยู่
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ไรเดอร์แม่งกระโดดชาร์จกูเลยเฮีย ว่าอะไรอ่ะมึงโดดทำไมน่ะ กูว่า fail แน่นอนเลยวะ
ไม่หรอก พี่รัตได้รับ ECM feedback มาเปล่า
อะไรนะ
ECM feedback
ECM ออกมา
ของโค้ดอะ feedback นะ
ไม่รู้ feedback อะไรวะ
feedback มันจะ skill ของ Ghost อะที่มันชื่อว่า ECM feedback อะเวลากดใช้อะมันจะทำให้ stun unit พิเศษทุกตัวทุกแบบ ทั้งวูดเซอร์ทั้งทุกอย่างอะ
กูไม่รู้ว่ากูอัพมาเปล่ากูลองแปะแบบเผื่อโอ้โดนแปดมองไม่เห็นช่วยด้วย
เอออย่าแปะเล่นดิอย่าต้องใช้
โอ้ยกูโดนอะไรวะเนี่ยโดนไรเดอร์เหรอ
เอ้ยกูขาย safe ต่อนะมี safe หนึ่งอ่ะเปิดแล้วเปิดห้องแล้วละ
เดี๋ยวเพื่อนช่วยอยู่ไหม เดี๋ยวอีกลูกหนึ่งไม่ต้องเครียด
อ่ะออนละ
เฮ้ยมึงมาคุมห้องนี้เลยเฮ้ย
เอ้ยมึงจะเจาะประตูข้างบนทำไมเข้ามาข้างในได้แล้ว
เดี๋ยวห้องนี้คุมให้ กูรู้แล้วไม่ต้องเจาะบ่อยดิวแม่งไปเลยกูเจาะผิด เหี้ยทนายอ่ะทนายแม่งส่องอยู่ข้างบน
โหนี่ถ้ามี C4 สบายเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวแม่งมีข้างล่าง
สบายดิ
น่าจะเอา C4 มาว่ะ
ด้วยวะ ข้างล่างมีอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยข้างล่างไม่มีอะไรเลย พี่ยิงสไนตายหมดยัง
ยิงได้ที่ไหนกูซอง
เอาสไนอยู่ไหนเดี๋ยวไปยิงให้
ชั้นสอง
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
พวกมึงอยู่ไหนกันวะเนี่ย กูจะไปหาพวกมึงไงวะกูตกใจ
โอ้เจ็บว่ะ
ไรเดอร์ระยะขนาดนี้กูสู้มึงอยู่แล้วไอ้สัตว์ กระโดดเตะกูดีนักไอ้ห่า เฮ้ย safe เปิดแล้ว safe เปิดแล้ว
เก็บเลยเก็บเลย จะมีรถมารับปะวะ
safe อยู่ไหนวะ
รอไป
โอ้ยเฮียไรเดอร์ควย เอว เดี๋ยว เป่าโดนโมยเดี๋ยวเป่าโดนโมยเร็วๆนอน
On my way On my way
อยู่ไหนกันเนี่ยหลงทางเนี่ย
สองคน ระวังนะเว้ยไรเดอร์นะเว้ย
เอาขี้กูไปแดก
พี่ร้านอีกรูนึงอีกรูนึง
แบม หมด
ยังเหลืออีกตัวนึงเคาน์เตอร์ เฮ้ย
โอ้ยไม่ทัน โทษ หายละ
เพื่อน
รู้แล้ว
ตัวประกันมีไหมเพื่อนปล่อยไปให้หน่อย
เอ้าไอ้เหี้ยเพื่อนโดนด้วยไอ้สัตว์ วิกฤตแล้ววิรัต
เฮ้ยใน safe มันยังเหลืออีกสองชุดอะเอ้ยมีโดดเข้ามาเต็มเลยว่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะวิรัตยิงไปวิรัตยิงไป
มีหลังมีหลัง ไรเดอร์
อุ้ยไรเดอร์ทิกเอื้อ แม่งเอ้ยกระโดดดิโดดหมุนตัวเตะกูเลย
แป๊บโยนลงกระเป๋าโยนข้างๆตึกได้
เดี๋ยวมีเหรอไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
เอากระเป๋าเดียวพอนะเอาแค่3พอเนี่ยมีแค่นี้แหละได้แค่นี้นี่ไง
ยิวแป๊บ
อ๋อนี่ไง
โยนเลยโยนเลยโยนเลยเอาแค่นี้พอไม่ไหววะ โอ้ยยิง snipe ก่อนไหน snipe วะ
เฮ้ยมันต้องเคลียร์ safe ไปให้เสร็จอีกตู้หนึ่งเว้ย
ไม่มันให้แค่3มึงเห็นไหมน่ะ
อ่ะยิงสไนด์ละ
เอาเหรอ
3พอ3พอ เอาพี่รัดโยนเลยโยนไปเลยโยนไปเลยหมดยัง
โยนไปแล้ว
รอรถ ตอนนี้รอรถตู้อย่างเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนมาเพียบเลย
โอ้กระสุนหมดแป๊บนึง กระสุนกูจะไม่เหลือแล้วนะเว้ยมีกระบอกกระสุนวางไว้ไหนไหมฮะ
ข้างล่างข้างล่างน่ะนู่นน่ะ
อุ้ยข้างล่างเต็มเลยอุ้ยแฟด
โคเกอร์เดี๋ยว
แฟดแฟดช่วยด้วยแฟดมองไม่เห็น
เลเซอร์
เออโดนตัน
อยู่ไหนวะ
หลังมึงอะไอ้สายเคาน์เตอร์ เขาก็ทำงานอะ
โอ้ยโอ้ย
เออ
รับไหวไหม
ปาดแม่ง
<laughs> ไอ้ยืนรัดเอาไว้เป็นโดนฟาด
เฮ้ยแม่งไม่มีที่อยู่ด้วยดูเลือดกู
เดี๋ยว ตอนนี้มึงระวังแน่นชุดก่อน
เฮ้ยมาแล้วมาเลย อีไลขึ้นมาช่วยมีหน่อยโล่สองโล่สอง
อัดขึ้นมาช่วยด่วน
เห็นมีกระสุนไหมเนี่ย
ไม่เห็น โอ้แมวบีกระสุนไล่สาดเลยฮะ
stun หมด
หลังหลังหลังไอ้สัตว์ เอือ
หวดแม่ง
ไอ้เหี้ยโคเกอร์เอื้อ
เอ้ยเอออะไรเด้อ
รัดยิงตายค่ะล่วงไหม
เออ แม่งเอาไว้ไม่
ช่วยกูก่อนช่วยกูด่วนเลย
แม่งเอาไว้เป็นบอลฟาดไอ้สัตว์
ช่วยกูด่วนเลย
แม่งฟาดเอาฟาดเอาฟาดเอาเฮีย
เอาไม้ฟาดไรเดอร์นอน
รีบมาดิวะรถ
กูลงไปเอากระสุนก่อน
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ไหนวะไหนวะไหนวะ
ประตูหลังประตูหลัง
ข้างหลังเหรอ ไปเลยไปเลยไปเลย เอ้าไม่ต้องพลิกเอ้าพลิกล็อกอีกถอยทำเองทำเอง
อ่ะ
ฐานละ ตะกี้แม่ง
เดี๋ยว
พลาดตรงข้างหน้า
ไม่น่าพลาดกับกูเลยเฮียเหลืออีก30 วิรอกูได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยอะไรเด้อเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยไรเดอร์มาจากไหนวะ แม่งเอ้ยอยู่ๆโดดมาใส่
ไอ้เหี้ยเสียงแม่งโคตรเหี้ย
อยู่
ปุ้ม
ไปไหมรอไหม
รอ10 9 8
กี่วิกี่วิกี่วิ
ไปมันไปปล่อยมันไป
7 6 5 4
4 3 2 1เข้าแม่ง
3 2 1เรียบร้อย
ไหนตรงไหนปล่อยไหน
อ้าว ไม่เกิดป่วย ช่างมันเถอะปล่อยเถอะ น่าจะผิดแหละน่าจะอ่านผิดแหละ กูเป็นคนไม่เก่งอังกฤษมันก็รู้
พลาดปะ
เอาเท่าที่ได้แล้วก็ไป
ได้น้อยไป เตลเพเตลโกแบงค์ดีกว่า
เออ จะหาให้ โอ้โห
โกแบงค์โอเวอร์คิวอะ
ในเมื่อเราผ่านแล้วงั้นเราเอ้ยเดี๋ยวยังไม่จบเลยว่ะ
เยี่ยม 65แล้ว
เอ้ยเฮียเวลไม่อัพไอ้สัส
เวลอัพเว้ย83 แล้ว
ไม่อัพไอ้สัส
เฮ้ยกูได้สไนธนาทรแล้วเว้ย ไปไหนดีวะไหนดีวะอันนี้แล้วกัน
โอ้โห
เย่ได้ปืนอีกแล้ว <laughs> สูตรกูแม่งได้ตลอดเลยกดกี่รอบก็ได้สัตว์
ควยหน้ากาก
อ้าวหน้ากาก
อีกแล้วเหรอ
อันเดิมด้วย
โอ้อะไรวะ
เย่ได้ปืนเย่
อันเดิมด้วยฟิป
แม่งอันนี้กูใส่อยู่เนี่ย
กูอดปืนเลย
User left your channel.
งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ตะกี้กูว่าปืน 3 อันเลย